สวัสดีผู้ที่มีพลังงานดึงดูดเข้ามารับชมคลิปในวันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิป Pick a Deck นะครับผม เลือกไพ่สำรับที่หนึ่งและสำรับที่สองนะครับผม The Steampunk กับ The Egypt นะครับ Art เอ่อ สำหรับหัวข้อคลิปนี้ หนทางสู่ความสำเร็จของคุณ นะครับขอให้ไพ่แนะนำนะครับหนทางสู่ความสำเร็จของคุณสำหรับที่หนึ่งและสำหรับที่สองนะครับ คลิปนี้ เป็นการอ่านไพ่แบบพลังงานรวมนะครับอาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างนะครับผมรับฟังเพื่อความบันเทิงนะครับผมหรือถ้าเกิดคำดีใดคำใดที่ดี ทางเลือกใดที่ดีนะครับผมสามารถนำไปเป็นไกด์นำทางนะครับผม ประกอบเป็นเส้นทางนะครับผมหนทางสู่ความสำเร็จของคุณนั้น คือนะครับโอเคสมมุติว่าเลือกแล้ว เริ่มเลยนะครับสำหรับ ผู้ที่เลือกสำรับที่หนึ่งนะครับ ขออนุญาตคุณลูกครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเจ้าชะตาขออนุญาตเปิดดวงชะตาครับขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเจ้าชะตานะครับผม ดลใจสื่อสาร ผ่านไพ่นะครับผมให้ผู้ที่เลือกคลิปที่หนึ่งนั้น เข้าใจตรงตามที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการจะสื่อสารนะครับผมเพื่อเป็นประโยชน์เป็นเส้นทาง เป็นไกด์นำทางในการดำเนินชีวิตนะครับผมสู่ความสำเร็จนะครับสำหรับผู้ที่เลือกไพ่สำหรับที่หนึ่งนะครับขออนุญาตเช็คพลังงานของผู้เจ้าของผู้ที่เลือกไพ่สำหรับที่หนึ่งนะครับ Three Pentacle นะครับสามเหรียญ เป็น คนที่มีแผนการ แผนการหมายถึงว่าอาจจะคิดไว้แล้วว่า จะต้องเรียน เรียนทางนี้เพื่อที่จะเป็นอย่างนี้เหมือนเพื่อเรียนหมอเพื่อที่จะเป็นหมอเป็นงานของคุณรากฐานของคุณนั้นคือเป็นคนที่อยู่ในกรอบ มีเป้าหมายชัดมีเส้นทางดำเนินชีวิตของตัวเอง มาจากอาจจะมาจากครอบครัวมาจากพ่อแม่วางไว้ให้อะไรอย่างนี้นะครับผมและเป็นที่น่าเชิดหน้าชูตา โชว์ได้เป็นความภูมิใจของพ่อแม่ นะครับแต่ แต่ Two Pentacle นะครับสามเหรียญแล้วมาสองเหรียญสองเหรียญเป็นการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงอาจจะเปลี่ยนแปลงพลังงานอาจจะถ่ายโอน อาจจะย้าย ออกมาเปลี่ยนแปลง เป็นช่วงช่วงผมเรียกว่าเป็นช่วงกำลังเปลี่ยนแปลงแล้วกัน นะครับ อืม พลังงานของเจ้าของไพ่สำหรับที่หนึ่ง อาจจะเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จแล้ว Six Pentacle โอ้ ทิ้งตัวตนเดิม เป็นช่วงเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนตัวตน เปลี่ยนทั้งกายภาพ และ มันมีกายภาพกับอะไรนะ ไอ้ที่มองไม่เห็นอะ <laughs> จำไม่ได้ โอ้ยตาย เออ ภายนอกและภายใน นะครับ เปลี่ยนแปลงจากภายใน ทิ้งตัวตนเดิม ทิ้งตัวตนเดิม ตัวตนเดิมได้ตายไปแล้วนะครับ เปลี่ยนเป็นคนใหม่ เป็นช่วงเปลี่ยนผ่าน เป็นช่วงเปลี่ยนแปลง หรือว่าอาจจะเป็นสิ่งที่ทำนั้น สิ่งที่เคยภูมิใจนั้นนะครับ กลายเป็นว่าไม่มีค่าอีกแล้ว ในยุคนี้ ในโลกใหม่นี้นะครับ เหมือน เหมือน เหมือนดาราอย่างเงี้ยครับ ใครจะรู้ว่าดาราจะไม่มีงาน อืม เป็นช่วงเปลี่ยนแปลง แล้วก็ มองหา เส้นทางของความสำเร็จ หนทางสู่ความสำเร็จของคุณนั้นนะครับผม ให้คุณเป็นช่วงที่ เปลี่ยนแปลง ให้คุณมอง คุณกำลังมองหาโอกาสใหม่ มองหางานใหม่ มองหาสิ่งที่คุณต้องการ สิ่งที่คุณทำได้ดี หนทางสู่ความสำเร็จของคุณ มองหางานใหม่ และคนใหม่ กัลยาณมิตรใหม่ อาจจะเจอเนื้อคู่ อาจจะเจอเพื่อนที่ช่วยเหลือกัน ก็คือเป็นการแลกเปลี่ยนพลังงานระหว่างคนสองคนหยินกับหยาง เปลี่ยนแปลงตัวเอง The Hierophant ศึกษาข้อมูลเป็นครูบาอาจารย์ อ๋อ อ่า ผมขออนุญาต ขออนุญาตสมมุติแบบนี้เนาะ เล่าเป็นเรื่อง หมายถึงว่าคุณนั้นอาจจะเกิดมาครอบครัวอาจจะอยากให้เป็นหมอ ก็เลยให้เรียนหมอเพื่อเป็นเกียรติประวัติแก่วงตระกูล นะครับ แต่ถึงณพอเมื่อคุณทำสำเร็จแล้ว คุณได้เป็นหมอดั่งใจแล้ว คุณ อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองมาทิ้งตัวตนเดิม ทิ้งความ ความเป็นตัวเอง ตัวตนเดิมเองนั้นมาทำเพื่อสังคม แบ่งปันสู่ อยากจะทำอะไรเพื่อคนยากไร้คนด้อยโอกาส อะไรแบบนี้ คุณกำลังมองหาโอกาสอยู่ มองหา สิ่งที่จะทำ สิ่งที่จะแบ่งปันคนอื่น The Hierophant เป็นครูบาอาจารย์สอน เอ่อ แบ่งปันความรู้ที่คุณร่ำเรียนมานั้น สิ่งที่คุณเก่งความเฉพาะทางความ Specialist ความเก่งเฉพาะด้านของคุณนั้น คุณอยากจะแบ่งปันหรือว่าส่งต่อโอกาสนี้ให้แก่ เด็กรุ่นต่อไปนะครับ ทั้ง Six Pentacle แล้วก็ The Hierophant เป็นครูบาอาจารย์ เพราะคุณเบื่อ เบื่อ หรืออาจจะ โอ้โห The Sun The Sun มาอีกแล้ว The Sun มาทุกเด็กเลย คือ ได้ดั่งใจหมาย หนทางสู่ความสำเร็จของคุณนั้น คุณกำลังมองหาโอกาส มองหาคู่ มองหา โอเค มองหาโอกาสที่จะได้แบ่งปันข้อมูล แบ่งปันความรู้ของคุณ ให้กับคนอื่น ให้กับ อืม ให้กับคนอื่นนั่นแหละถูกต้อง เบื่อหน่าย เป็นแสงสว่าง เพื่อเป็นแสงสว่าง และคุณจะทำมันสำเร็จ ให้แนะนำต่อ Queen of Swords ช่วยแก้ไขปัญหาให้คนอื่น จัดการปัญหาให้กับผู้อื่น งานของคุณนั้น การงานของคุณ หนทางสู่ความสำเร็จของคุณ อ่า ถ้าเป็นหนทางสู่ความสำเร็จก็ต้องมีเป้าหมาย เป้าหมายที่คุณจะเดินไปนั้น ทางที่คุณตัดสินใจจะไปนั้น อาจจะมีแรงต้าน มีความขัดแย้ง ทั้งคน คน เอ่อ เพื่อนร่วมงาน คน เขาเรียกอะไร ทั้งคนภายนอกภายใน หมายถึงอาจจะแรงต้านจากครอบครัวหนึ่ง แรงต้านจากเพื่อนร่วมงานสอง แรงต้านจากสังคม แรงต้านจากตัวเอง คือ มี มีแรงต้านทุกทาง มี เขาเรียกอะไร ขัดใจ มีคนมาคอยขวางทุกทาง แต่คุณก็ยังยืนยันจะทำมันอยู่ดี King of Wands คุณก็ยังเป็นราชาเหนือการงาน หมายถึงว่าถ้าคุณตั้งใจจะทำแล้วไม่สามารถมีใครมาห้ามคุณได้ แต่เชื่อไหมว่าจะมีคนมาห้ามคุณทุกทางเลย คนใกล้ชิดและคนไม่ใกล้ชิด คนสนิทและไม่สนิท Seven Pentacle เพราะคุณเลือกไว้แล้ว คุณเจาะจง คุณตั้งใจเหมือนกับเป็น เป็นเป้าหมายของชีวิตที่ไม่ทำไม่ได้ ต้องทำก่อนตายอะไรประมาณนี้ฮะ อืม หนทางสู่ความสำเร็จของคุณนั้น คือการได้ทำเพื่อผู้อื่น การได้แบ่งปันสิ่งที่มีอาจจะเป็นความรู้ สอนคนอื่น หรืออาจจะทำช่วยเหลือผู้อื่นให้พ้นจากทุกข์ ทั้งให้ความรู้และก็ให้ความรู้สึก เป็นเรื่องของความรู้ ความรู้ใส่สมองด้วย เป็นเรื่องของความรู้สึกทางใจด้วย แล้วก็เป็นเรื่องของ เรื่องของ โอกาส แล้วก็เรื่องของปากท้องด้วย ไฟครับ คล้ายๆจะเปิดโรงทาน คล้ายๆจะเปิดมูลนิธิ คล้ายๆจะเป็นศูนย์รวมเพื่อช่วยเหลือคนอื่น เหมือนเป็นร้านที่ให้เพื่อนๆเข้ามาสังสรรค์ เป็นศูนย์พักพิงให้ผู้ที่ ไม่มีที่ไปได้ได้เข้ามา เป็น center หนทางสู่ความสำเร็จ หนทางสู่ความสุขของคุณนั้น อาจจะทำ ทำเพื่อสังคม ทำเพื่อสังคม ทำเพื่อคนอื่น ขออนุญาตเปิดไพ่ Oracle Ocean of Wisdom ได้ทำเพื่อคนอื่น เพื่อ เพื่อให้คนอื่นพ้นจากทุกข์ บำบัดทุกข์ให้กับ ผู้ที่ทุกข์ Oceanic Whisper โอบกอด ต้นแบบของคุณและรักษาป้องกัน ยืนหยัด สตรองเข้มแข็ง again Life is challenge เอ่อชีวิตของคุณมีบททดสอบมีมีความท้าทายมากมาย ขอให้คุณยืนหยัดอย่างเข้มแข็ง รักษาและป้องกัน ตัวตนของคุณเอาไว้ ตัวตนจากตัวตนของคุณ ปณิธานของคุณ สิ่งที่คุณตั้งใจนั้น เหมือนยืนยันพลังงานว่าสิ่งที่คุณตั้งใจจะทำจะมีคนมาขัดขวางจะมีแรงต้านมาจากทุกทาง ขอให้คุณยืนหยัดเข้มแข็ง และ ป้องกัน เพราะว่าชีวิตของคุณนั้นมีบททดสอบมากมาย ต้องเจออีกเยอะนะฮะหนทางไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบกับกะสิ่งที่คุณกำลังจะทำ uh, Life with intention or and purpose aligning your action สิ่งที่คุณจะทำนั้น เป็นมันมีคุณค่าเหลือเกิน deepest value เอ่อมีมันมีค่าสำหรับคุณมาก intention มีผลต่อการมันสำคัญกับการดำรงชีวิตอยู่ของคุณมาก คือมันเป็นสิ่งที่ ไม่ทำไม่ได้จริงๆ ยืนยันคำเดิม ไม่ทำไม่ได้ต้องทำก่อนตาย คือไม่ทำไม่ได้ Find the หาแรงบันดาลใจใน collective vision Let thinking guide your path community guide your path เอ่อ โอเค หาแรงบันดาลใจจาก ตัวตนภายในเชื่อมต่อกับ ตัวตนภายในจิตวิญญาณของคุณ หมายถึงว่า สิ่งที่คุณจะทำ หนทางสู่ความสำเร็จของคุณนั้นเป็นสิ่งที่ภายในของคุณนั้นเรียกร้องให้ทำ อืม จิตวิญญาณของคุณเรียกร้องให้ทำ และ เมื่อคุณจะทำอาจจะมีแรงต้านมากมาย ให้คุณยืนหยัด และคุณจะสำเร็จแน่นอนนะฮะ ไพ่เดอะซันยืนยันพลังงาน สิ่งที่คุณจะทำนั้นคุณสำเร็จ สำเร็จอยู่แล้ว แต่ว่ามันไม่ง่ายทางด้านความรู้สึก และมันจะมีประโยชน์กับโลกใบนี้ มีประโยชน์กับผู้คนมากมาย นะฮะ ไปต่อ ก็น่าจะประมาณนี้ ต่อด้วยสำรับที่สอง หนทางสู่ความสำเร็จของคนผู้ที่เลือก ไพ่สำรับที่สองนั้นคือ หนทางสู่ความสำเร็จของผู้ที่เลือกไพ่สำรับที่สองนั้นคือเรื่องใด ทางใด พลังงานของเจ้าของไพ่สำรับที่สองนั้นคือ ราชาถือ ดาบ ราชาถือดาบผู้ที่ผ่านโลกมา ผ่านปัญหามา ผ่าน ผู้ที่มีประสบการณ์สูง คุณเป็นคนที่เจอมาเยอะ เจ็บมาเยอะนะฮะ เสียงจากสวรรค์ The Judgment เสียงจากสวรรค์ เสียงการตื่นรู้ เสียงจากภายใน เสียงจากจิตวิญญาณของคุณนั้น ราชาถือไม้เท้า เป็นคนประสบความสำเร็จ เจ็บมาเยอะ คือเจอปัญหาก็เยอะ แต่ความสำเร็จก็มี เยอะ อุปสรรคเยอะ แต่ความสำเร็จก็มีมากกว่าคนอื่นเขา ล้มเยอะ ลุกเยอะ เข้มแข็ง เป็นคนเติมเต็ม เต็มอิ่มมากล้นด้วยความรู้สึกภูมิใจในตัวเอง มีเสียงจากภายใน การเปลี่ยนแปลง Wheel of Fortune Wheel of Fortune คุณเป็นคนที่พร้อมแล้ว อันนี้เป็นคนที่ ผมมองเป็นนักธุรกิจเนาะ คือทำธุรกิจล้มลุกมา อยู่ในจุดที่เรียกได้ว่าตอนนี้ประสบความสำเร็จ จุดที่เรียกได้ว่าตอนนี้ประสบความสำเร็จแต่ แต่ Wheel of Fortune กงล้อดวงชะตาอาจจะอยู่ในช่วงขาขึ้นหรือขาลง หรือกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลง ถึงเวลาที่คุณจะได้ทำ ตามแผนการ ถึงเวลาที่คุณจะได้ทำตามโซแพน ก็คือ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะชะตาลิขิตสิ่งคุณเกิดมาเพื่อที่จะทำสิ่งนี้แล้วคุณถึงเวลาที่คุณต้องทำแล้ว กับสิ่งที่คุณต้องกำหนดห้าไม้เท้ามีแรงต้านเหมือนกัน ห้าไม้เท้ามีแรงต้านเหมือนกันต่อสู้เหมือนกัน หนทางสู่ความสำเร็จของคุณนั้นไม่ง่ายครับไม่ง่าย ไม่ง่าย Nine of Wands ได้เริ่มทำงานใหม่ แต่มันจะสำเร็จเป็นความภาคภูมิใจคุณจะชนะ ห้าดาบ ลบชนะ ลบชนะยืนหยัด มั่งคั่ง อืม หนทางสู่ความสำเร็จของคุณเหมือนกับว่าคุณทำธุรกิจประสบความสำเร็จแล้วหนึ่ง แล้วคุณก็อยากจะทำธุรกิจอย่างอื่นเพิ่มอีก ต่อยอดอีกอยากจะทำงานใหม่อยากจะทำเพิ่มอีกซึ่งก็ทำได้ ทำได้เลย ทำได้เลย คือทำได้อยู่แล้ว สำเร็จอยู่แล้ว เหมือนเป็นนักธุรกิจหนทางสู่ความสำเร็จของคุณก็คือเหมือนคุณเป็นนักธุรกิจแล้วคุณอยากทำธุรกิจเพิ่มแล้วทำได้ ทิ้งตัวตนอาจจะเป็นงานใหม่อาจจะเป็นธุรกิจใหม่ที่ไม่ใช่เหมือนของเก่าเลย ไม่ใกล้เคียงกับของเก่าเลยเด็กถือถ้วย ความรู้สึกใหม่ โอ้ยังไงก็จบด้วยที่มีความสุขเหมือนเดิม สิบถ้วย พลังงานเดียวกัน คล้ายๆกันไม่คล้ายเท่าไหร่แต่ว่า คือ หาอยากทำอยากได้รับความรู้สึกใหม่ๆค้นหาความเติมเต็ม ค้นหาความอิ่มใจความสุขทางใจอ๋อค้นหาความสุขทางใจ ทิ้งตัวตนเก่า เพื่อที่ตัวเองนั้นจะได้มีความสุขระดับสิบความเติมเต็มความรู้สึก สุขในใจ หนทางสู่ความสุขของตัวเองว้าวไพ่เดทมาพร้อมกับสิบ <coughs> ถอดตัวตนถอดอีโก้ เหมือนกับเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จแล้วหาความสุขทางใจโดยการทิ้งตัวตนทิ้งความภูมิใจของตัวเองไปปฏิบัติธรรมไป เปลี่ยนตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้นถอดอีโก้ ตัวเองลงมาทิ้งเขาเรียกอะไรอะทิ้งนิสัยตัวเองที่ไม่ดีเป็นคนที่ฝึกตัวเองเปลี่ยนแปลงตัวเองพัฒนาตัวเอง เอ่อจิตวิทยาพัฒนาตัวเองเพื่อตัวเองนั้นจะได้เป็นคนที่ ดีเป็นคนที่น่ารักเป็นคนที่ดีกว่านี้ ดีกว่าเดิมเป็นตัวตนที่ดีที่สุดอ่าเป็นตัวเองที่ดีที่สุดในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด หนทางสู่ความสำเร็จของคุณนั้นคุณมีพร้อมอยู่แล้วคุณสำเร็จอยู่แล้วตอนนี้คุณแค่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนที่ดีกว่านี้เป็นคนที่นิสัยดีเป็นคนที่น่ารัก กว่านี้ แค่นั้น เลย ไม่ แต่เปลี่ยนนิสัยตัวเองนี่แหละยากสุด เปลี่ยนตัวเองนี่แหละยากสุดไพ่เดทกับไพ่สิบ สิบดาบ Silent Call Follow เดินตามเสียงเรียกที่อยู่ในใจของคุณ เมโลดี้จังหวะเมโลดี้ก็คือทำนอง จะนำทางของคุณไปสู่เส้นทางที่ถูกต้อง เข็มทิศนำทางเหมือนกันเข็มทิศที่อยู่ในใจของคุณ ทำไมอ่ะ Silent Page Listen ให้ฟังอย่างเดียวฟังภายในอย่างเดียวเลย ฟังภายในอย่างฟังภายในของคุณเสียงที่อยู่ในใจของคุณจากสัญชาตญาณจะช่วยนำทางของคุณไปสู่ Higher Highest Tower ไปสู่คุณในตัวตนที่ดีขึ้น อ๋อ เป็นเสียงคุณอยากเปลี่ยนจากตัวเองเปลี่ยนจากใจของตัวเองที่เรียกร้อง อยากจะพัฒนาตัวเองอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้น กว่านี้ ฟังตัวเองฟังเสียงหัวใจตัวเองนำทางทำนองไซเรน เมโลดี้ อะไรก็ไม่รู้ อ่ะ ก็ไม่ได้เปลี่ยนก็เปลี่ยนแค่ตัวเองเปลี่ยนแค่ภายใน เพราะว่า ทรัพย์สินมีเยอะอยู่แล้วสำเร็จอยู่แล้ว ภายนอกมีและครบแล้วโอ้อ่านจบเร็วจังสำหรับที่สองก็สำหรับที่สองก็คือไม่มีอะไรเลย มีไหมมีนะยากนะ ยากนะแต่ก็ทำตามเสียงหัวใจตัวเองเพื่อตัวตนที่ดีขึ้นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ ดีกว่านี้ แค่นั้นครับหนทางสู่ความสำเร็จหนทางสู่ความสุขภายในใจของคุณ เพราะคุณสำเร็จอยู่แล้ว เหลือแค่ความสุขทางใจอ่า โอเคก็จบไปสำหรับทั้งสอง เด็กสองสำรับ ก็ขอขอบคุณทุกการรับชมนะครับขอขอบคุณทุกการสนับสนุนว้าว ขอบคุณทุกการสนับสนุนการรับชมกดไลค์กดคอมเมนต์กด subscribe ให้ด้วยนะครับมีอะไรก็พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์นะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะ ช่วยให้ผู้ที่หาคำตอบในตัวเอง ผู้ที่ สับสน ผู้ที่ทุกข์ใจได้คลายใจนะครับผมถ้า สบายใจขึ้น ถ้าทำให้ดีขึ้น แม้เพียงน้อยผมก็จะดีใจมากนะครับผมก็สามารถแบ่งปันกันได้ หมายถึงว่าพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะดีใจมากเลย โอเคครับ ขอบคุณครับ